ว่าแต่ ชวน พี่เพิร์ดยังไงอะ พี่เพิร์ด พี่เพิร์ดอยู่ไหน พี่เพิร์ด Live ยังพี่ พี่อย่าทิ้งผมพี่ พี่ Live เร็ว พี่ พี่เพิร์ดอยู่ไหนอะ พี่เพิร์ด ตายแล้วเขินเลยเฮ้ยมาแล้วมาแล้ว เชิญแล้วเชิญแล้ว ไอ้เย้ เย้
เอ้ยรอบนี้เร็วอ่ะ
ไอ้เย้ ไม่เหงาแล้ว
สวัสดีฮะฮูล่า เออเห็นเมื่อวานนะคนแบบเยอะมากเลยต้าใช่ป่ะ
ใช่พี่ ที่พี่เห็นบ้าที่ไอศูนย์เศรษฐกิจอะครับ
เห็น
คนเยอะมาก
ในทวิตใช่ป่ะ
ใช่ครับ
แล้วคนกลับไม่ได้โอ้โหเมื่อวานแบบสงสารเลย
จริง ผมเห็นแบบบางคนตี 2ยังหารถไม่ได้เลยอะ
นั่นน่ะสิเดินกลับมาขอบคุณมากเมื่อวานคนที่ไปนะเป็นห่วงผมและต้าห่วงกันมากเลย
คือแบบเราก็คิดกันแล้วแหละตั้งแต่แบบแผ่นดินไหวเลยว่าเฮ้ยแล้วคนที่มาดูแบบพวกเราอะไรเงี้ยหรือคนที่เราจะทำยังไงอะไรเงี้ย
อืม จะกลับยังไง เพราะขนาดพี่ขับกลับบ้านเนี่ยพี่ขับ3 ชั่วโมงกว่าไม่เคยขับกลับนานขนาดนั้นเลย
รถติดมากพี่เมื่อวานอะใช่ปะ
ติดจัดอะแบบถ้าเราเลี้ยวถ้าพี่ไปขวาคืออาจจะเร็วอะแม่งเลี้ยวซ้ายที่แบบจบชีวิตเลย
มันพาไปติดไอ้ตรงแยกนั้นใช่ปะ
เอออยู่หน้าโรงเรียนเก่าแม่งติดเป็นชั่วโมงอะ
เออ
แล้วแบบสงสารมากแล้วบางคนไม่มีรถเนี่ยคือเขาแบบนั่งรถไฟกันมาเลยเนี่ย
เรายังดีนะมีรถ คนที่ต้องนั่ง BTS กลับอย่างเงี้ย
เฮ้ยแต่เมื่อวานเนี่ยมีคนน่ารักเยอะครับเห็นไม่รู้ว่าต้าเห็นไหมที่แบบมีคนแบบจะให้ขึ้นรถไปด้วยกันเลยเนี่ย
อืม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 เห็นอยู่
ขอบคุณมากเลยขอบคุณมากที่ช่วยกันนะ
ที่ ไหม ขอบคุณทุกคนจริงๆนะครับที่ช่วยกันเป็นแบบกระบอกเสียงช่วยกันพึ่งพากันอะไรเงี้ย
อืม
ผมเห็นเมื่อวานเห็นคนโพสต์
พูดว่า
อะไรนะติดรถกลับไปอะไรนะ
ที่ไหน
คน ได้กลับบ้านกัน ถึงบ้านกันกี่โมงเนะครับ
โหดึกแต่บางคนตี 2ได้ไป
อืม
สุดจัด
ผมสงสารเลยอ่ะ
อุ้ยตัวจริงป่ะเนี่ยตัวจริงสิ
ตัวปลอมครับตัวไม่จริงฮะ
แล้วอะไรบิน
เมื่อวานพี่ถึงบ้านกี่โมง
ถึงเหรอถึงน่าจะแบบฟ้าเกือบฟ้ามืดอ่ะ
ไอตอนที่พี่พิมพ์มาใช่ปะ
ใช่ตอนนั้นอ่ะ
อืม
โหสุดๆแล้วต้าถึงกี่โมง
ก่อนพี่นิดนึง
เหรอ
ใช่
อืม
ก็เอาเรื่องอยู่อะ2 ชั่วโมงได้
นอกเมืองไม่ติดนะแต่มันไปติดในเมือง
ใช่พี่
แล้วดีเรายังมีรถนะแต่คนที่ไม่มีรถนะเห็นเดินแบบสุดๆเลยแฟนคลับโคตรน่ารัก
จริง
ดีใจมากทัน Live เอ้ยเออต้าได้บอกเขาแบบนะว่าในอะไรเป็ดอะไรเนี่ย
อะไรนะ เขาส่งของขวัญเขาส่งของขวัญ
ขอบคุณครับคืออะไร
สวัสดีทิ้งด้วย
มีสะบัดออกไหมเลย
สวัสดี เขาหลังไม่ซื้อให้ละ ไอ้ดีดีผมมีหมวก
อืม เออแต่ดูข่าวช่วงนี้แม่งแบบไอ้นั่นจริงนะเห็นไหม
น่ากลัวนะพี่
แล้วน่ากลัวสงสารนะคนมันยังติดกันอยู่ข้างในเลย
ประเด็นคือคนที่อยู่คอนโดด้วย
ใช่โอ้โหล้าวหมดเลย คือพี่ไม่ชอบเลยพี่แบบไม่ชอบคอนโดใช่อยู่ไม่ได้
เออ ชอบอยู่บ้านใช่ไหมพี่
อยู่บ้านดีกว่า มาตาต้ามาได้ไหม
เอ้ยเหมือนกันเลยเดี๋ยวไปอยู่ด้วยเอ้ยโอ้แยกกันเล่นเฉย แยกเล่นเฉย
ซ้ายชนซ้ายฮะรู้จักไหมนี่ เมื่อไหร่มาซ้อมกีตาร์พี่อยากเรียนเต้นกับน้องเนี่ย
ผมอยากไปขับแซดโฟพี่
เฮ้ยผมเห็นคุณเล่นในนั่นเล่นกีตาร์เพลงอะไรลงนะเพลงญี่ปุ่นอ่ะ
เพลงญี่ปุ่นใช่ไหมพี่
โคตรเฟี้ยวเลย
เย้เขินว่ะ
นายแม่งโคตรเท่
ผมพอจะมีฝีมือที่จะโซโล่กับ พี่เพิร์ดบ้างไหมครับ
โอ้โหได้เลยครับน่าเก่งเกินผมแล้วตอนนี้
โอ้โหเดี๋ยว
เดี๋ยวสลับกันนะผมไม่เป็นเคป๊อปแล้วคุณเป็นชาวร็อก
อ่ะก็ได้นะผมไม่ติดนะ
ก็ดี ผมไม่ไปเต้นผมจะแบบเต้นแบบ
คุณจะติดหรือเปล่า เต้นเหนื่อยกว่าเล่นกีตาร์นะครับ กีตาร์มันยังมีแค่นิ้ว
เออแต่อยากเรียนเต้นแล้วนะหมายถึงว่าคอนเสิร์ตมันเริ่มแบบมันเริ่มมาเรื่อยๆนะ
อืม
มันใช้เวลานานไหมกว่าจะเต้นได้เลย
จริงๆก็ จริงๆก็ไม่นานนะพี่
อืม
ที่มีครูสอนไพรเวทตลอดเวลา
นี่ชื่ออะไรครับครูสอนมันชื่ออะไร
ครู ขึ้นต้นด้วยซอโซ่ซอโซ่
โซโซ่ตาต้าซานต้า
เออ จะไปตาใต้อย่างเดียว
อะไรอ่ะ
แต่จริงๆนะเต้นก็แป๊บเดียวก็ได้แล้วพี่เดือนนึง
เฮ้ยแต่ผมเห็นเพื่อนผมอะพัฒนาการเร็วมากไอปอนเนี่ย
อ่ะ
ผมรู้จักมันมา2 ปีกว่าเกือบ3 ปีอะ
เต้นมานานมากพี่บอล
ใช่ป่ะมันเต้นมาสักพักแล้วนะแต่มันถึงว่ามันจะมีช่วงที่มันขยันช่วงหนึ่งเมื่อ2
ใช่
ปีที่แล้วอะผมแบบ ถ่ายซีรีส์อะไรเสร็จนะมันก็จะหนีไปซ้อมเต้นแล้วแบบเอ้ยมาทุกวันนี้พัฒนาการแม่งแบบดีขึ้นดีขึ้นกว่าแบบตอนแรกเยอะมาก
เยอะเยอะมากพี่บอล
พี่เอก เป็นแรปเปอร์เสียงแหบมาเนี่ย เมื่อวานเป็นไงกันบ้างครับ
เออ นี่ผมป่วยเนี่ย ตายแล้ว
พี่ก็เริ่มเจ็บคอแล้วน้องชาย
จริงเหรอ
จริง
เอ้าผมไม่ได้ติดจากพี่เหรอ
ไม่พี่ว่าพี่ติดจากน้อง
หรือพี่ติดผม
ไม่เออใช่พี่ว่าใช่
อาจารย์
เพราะว่าตอนแรกพี่ไม่ ได้เจ็บคอตอนนี้เริ่มเจ็บแล้ว เดี๋ยวก็แหละผมติดจากตาต้าครับ มามี
ติดคอนี่ยังดีนะติดใจนี่แย่เลย
เอาไม้
นี่อะไรอะ
แต่เสียดายนะเมื่อวานเนี่ยเราจริงๆเราต้องมีสองงานใช่ป่ะ
ใช่
งานโย what's up man
โยโย่
คือเมื่อวานเราต้องมีสองงานก็คืองานที่เซ็นทรัลเวิลด์
อะไรวะ กับอีกที่หนึ่งศูนย์เศรษฐกิจ
กับ
งานทราย
งานทรายก็เลยแบบ cancel หมดเลยแล้วคนแบบโอ้โหไปรอเยอะมากแบบอยากเจอพวกเราอ่ะ
เราก็อยากเจอทุกคนเหมือนกัน
คือแล้วแบบกลับไม่ได้บางคนอยู่กัน7-8 ชั่วโมง
สารเนี่ย ถ้ารถมันประเด็นคือมันเรียกรถไม่ได้ด้วยแหละพี่เมื่อวานเนี้ย
เขาบอกให้ตาต้าเต้น Baby Shark อ่ะ
นะฮะ Baby Shark มาจากไหนเนี่ยเขามีแต่ Baby Three
เกี่ยวว่า Baby Shark Baby Shark ตุ๊ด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 
คุณขอด้วยตัวเองวะเนี่ย ก็ยึด Baby ทง Baby Three กันเดี๋ยวนี้ว่าอะไร Baby Shark
ตาต้าก็มี Baby Shark Baby Three เลยเขาไม่คิดจะแล้ว
นี่เคยได้ยินเปล่า
อะไรนะ
Baby Three กังวานบ้านป่า
คืออะไรอ่ะ
ฮะใน TikTok
เหรอ
เ
ส่งให้ดูหน่อย
ดี๋ยวไปเล่นด้วย
นี่วันนั้นคุณดูคลิปผมนี่ขำไม่หยุดเลย
คลิปไหนนะ
ที่เราถ่ายกันอยู่ในห้องแล้วผมเปิดให้คุณแล้วคุณขำไม่หยุดเลย
นี่
ชอบโดนเส้น
นี่
จะมาเล่าเหตุการณ์วันนั้นนะคือผมกับต้านั่งตอนที่แผ่นดินไหวอะ จำได้ปะ
อะไรนะครับผม
เราจะมาเล่าไงตอนที่แบบเราแผ่นดินไหวอะจำได้ปะ
จำได้
ผมตกใจจัดอะคือแบบแต่งหน้าอยู่แล้วแบบราวแขวนเสื้อแม่งแบบขนาดอยู่ใต้ดินนะ
ใช่ ก็ตอนนั้นผม
แล้วพี่ก็
<laughs> ตอนนั้นนั่งทำผมอยู่คิดว่า เอ๊ะช่างแต่งหน้าดันเก้าอี้หรือเปล่า
แล้วพี่เป็นคนชอบสมมติถ้าเก้าอี้ตอนแบบโรงเรียนมันจะไม่เท่ากันใช่ป่ะ
อืม
มันจะแบบกองแก่งกองแก่งได้ แล้วเอ้ย กูไม่ได้ทำนะ
ก็นั่งนิ่งๆนี่ว่ะ จริงแต่ณจังหวะนั้นนะคือแบบ มันงงอ่ะคือคิดว่าตัวเองหน้ามืดอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
โอ้โห งงเลยอ่ะ
ไล่แบบคิดว่านอนน้อยแบบ พักผ่อนไม่พอเลย
ใช่
เวียนหัวเป็นหมดเลย
อืม ก็มีคนในห้องตะโกนนะแบบข้าง
เออมีแต่คนเราอะได้ยินเสียงเลยเสียงเขาวิ่งกันเรายังนั่งอยู่เลยแบบฮะทำไงยังทำอะไรไม่ถูกนะมันเป็น ครั้งแรกของพวกเราทุกๆคนนะ
ไม่เคยเจอเหตุการณ์อะไรแบบนี้มาก่อนในชีวิตเลยอ่ะ
แต่ดีอ่ะดีที่เราแบบอยู่ใกล้ทางออกไงแต่คนที่แบบโอ้โหก็อยู่กันชั้นเห็นเขาลงมาจากชั้น60แบบเนี้ย
อืม
เดินขาลากอ่ะ
จริง
อืม
แล้วพี่เห็นป่ะไอ้คลิปที่มันเป็นแบบ บนคอนโดสูงที่สระว่ายน้ำกระเพื่อมอ่ะ
อ๋อเห็น
เห็นน่ากลัวมาก
เยอะเลย เห็นเยอะมาก
น่ากลัวน่ากลัว
สยาม เออเราต้องนั่นด้วยนะแฟนของอะไรเมียนมาเหรอ
ครับอ่าใช่
คือหนักมากจริงๆแล้วแบบโหแบบพวกผมขอให้ทุกคนปลอดภัยครับ
We wish you guys be safe นะครับ Myanmar fans
นะชิเตะแปลว่ารักคุณแน่เลยพูดผม I say ได้ a little but I love you นะเมียนมาแฟน
เซเซเซน้อยแต่ว่ารักมากนะจ๊ะ
ใช่ วันนี้ตาต้าน่ารักมากนะชวนผมมา
อ่ะ
Live นะคือแบบเป็นห่วงทุกคนก็เลยทักมาหาผมบอกว่าพี่เพิร์ธแบบ Live กันไหม นี่ เป็นไงล่ะทุกคนตบมือให้ตาต้า
ไอ้
จริงๆเขาน่ารักมากเขาบอกว่าแบบอยากแบบมา Live แบบคนที่เมื่อวานแบบไปแล้วแบบไม่ได้เจอเราแถมกลับบ้านไม่ได้อีกต้องเดินอีก
ใช่ ผมมาสงสารมากคือบางคนเหนื่อยกันเหนื่อยกันจนแบบ ไปรอเราตั้งแต่ตี 5ก็มีนะ แบบบินมาจากต่างประเทศมารอเราตั้งแต่ตี 5
อืม
แล้ว อุตส่าห์รอเราตั้งทั้งวันอะไรเงี้ยแล้วไม่ได้เจอโห ผมแบบ ไม่รู้จะช่วยยังไงเลยก็เลยอยากออกมา Live แบบให้ทุกคนหายคิดถึงกันอะไรเงี้ย เนาะ
พยายาม
แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้พี่มีงานไหมเนี่ย
พรุ่งนี้วันอาทิตย์ใช่ไหม
ใช่
พรุ่งนี้ไม่มี ตอนแรกจริงๆวันนี้มีแล้วเราอ่ะมีด้วยกันวันนี้
อ่ะใช่
ใช่ป่ะแล้วก็แคนเซิลไป
อืม
แล้วก็ ตอนแรกของพี่อะมีวันที่สอง
อืม
สองก็โดนยกไป
อ๋อ
มาเป็น มาอีกทีวันจันทร์ที่เราไปถ่ายด้วยกันเป็นความลับยังไม่บอก
ใช่ บอกไม่ได้
ยังบอกไม่ได้ ผมโดน200,000
โดน200,000นะ
ตอนนี้เชียงใหม่มี aftershock เหรอครับ นี่มีไฟป่าด้วยนี่ใช่ไหมทำไมประเทศไทยเราเกิดอะไรขึ้นไหมปวดหัวจัดเลย
เออ เยอะมากแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้มีพายุอีก
เหรอ
ใช่พรุ่งนี้บอกว่าจะมีพายุฤดูร้อนเข้า
โหดูแลตัวเองกันดีๆจริงๆเขาน่าจะให้หยุดงานกันนะช่วงนี้
เนาะ
แล้วมีอะไรนะเห็นมีไฟป่าด้วยป่ะใช่ป่ะ
ที่เชียงใหม่อ่ะพี่
เชียงใหม่ คนเชียงใหม่ดูแลตัวเองด้วยนะฮะ
จริงครับ สู้ๆนะครับคนเชียงใหม่เป็นกำลังใจให้จากกรุงเทพครับ
อู้แล้วฝนตกแล้วคนที่ติดอยู่ข้างในทำไงวะ
นั่นน่ะสิ
ใช่ป่ะ ตายนะผมเนี่ย แบบยิ่งแบบจะทำกันยังไงอะแค่นี้ก็ลำบากด้วย
อืม พี่เบิร์ดอาสาไหม เปิดบ้านอาสาไหม
อะไรนะ เปิดบ้านให้ตาต้ามา
ได้ได้ อยู่เหมือนกันเลยเดี๋ยวไปหา
ที่พี่เพิ่งไปไหว้เจ้ามามีปงมีเป็ดอะไรให้กินพร้อมเลย
เอ้ยจริงเหรอ
จริง
กำลังหิวเลยเนี่ย
มาได้เลยเสมอ
ทั้งวันยังไม่ได้กินข้าวเลยเนี่ย
เฮ้ยแล้ววันนี้พี่ไปสั่งนั่นมาพี่ไปซื้อลู่วิ่งมา
เอ้ยซื้อแล้วเหรอ
ซื้อแล้วโอ้โหโคตรปวดตัว
<laughs>
คือรู้สึกแบบอยากออกแบบให้มันออกเหงื่อก็เลยสั่งมาเฮ้ยเออดี
เออเฮ้ยแต่ลู่วิ่งเนี่ยคือที่สุดแล้วพี่
ใช่ไหม
มันคือที่สุด
ต้าก็มีไง
ใช่ผมก็มี
เออดีแล้วมันได้ cardio เลย
ใช่ใช่ใช่
ตอนแรกผมไปเล่นกล้ามแล้วผมปรึกษาป้าครับว่าแบบ ว่า เล่นกล้าม
อืม
ที่แบบก็ไม่ได้อ้วนมากก็ไม่ต้อง cardio ก็ได้มั้งใช่ไหมแต่จริงๆคือมันไม่ได้ใช่ไหมถูกไหม
จริงๆอ่ะก็ควรพี่ก็ควรแหละเพราะว่าเรากินในทุกๆวันมันก็แบบก็เพิ่มเข้าไปใช่ไหมล่ะ
อืม ใช่
แล้วมันจะยิ่งทำให้แบบ ทำให้กระบวนการร่างกายมันดีขึ้นอะไรเงี้ยเผาผลาญดีขึ้นตั้งกล้ามเนื้อดีขึ้นอะไรเงี้ย
มีจะพุงเลย
จะมีซิกแพคแล้วดิ
เออจะทันหรือเปล่าเพราะต้องมาเป็นคนโบราณ
เฮ้ย ต้องอีกกี่เดือนภายในกี่เดือน
โอ้โหเร็วๆนี้แล้วถ้าเปิดกล้องน่าจะใกล้ๆนี้น่า กำลังจะเวิร์กช็อปแล้ว
อ่า
น่าจะเร็วๆนี้แหละ
ใช่
ใกล้ไหมเริ่มขนลุกแล้ว
รีบเลยนะพุงกะทิอ่ะ
จริง โอ้โหแล้วก็ไม่ได้เจอดิน้องชายจะคิดถึงพี่ไหมเนี่ย
เอ้ยโอ้โห
ยังไงสิ
ถ้าคิดถึงก็เดี๋ยวไปหาที่กองกันเลย เฮ้ย ยังไงเนี่ยไม่ได้อ่านคอมเมนต์เลย วีฮอปฮอปจะบ้า อ๋อว้าย
โอ้ยเจ๋งครับ โอ้แต่เจ็บคอจริงไหม
อืม
เริ่มแล้วอะ
แต่วันนี้พี่ไปเชียงเม้งมาใช่ไหมครับ
เม้ง
เสียใจด้วยนะพี่
ผมสบายมากน้องไง เลยชอบนะตอนเด็กอะชอบมากจริงเม้ง ของต้ามหรือว่าไม่มีเลย
ของผมไม่ค่อยมีอะพี่
ไม่ค่อยมีฮะ
ใช่ส่วนใหญ่จะไม่ค่อยได้ไป
อืม
มันก็คือเหมือนเป็นการไปไหว้อะไรอย่างนี้ป่ะครับพี่
ของพี่ อะไรนะ
เหมือนเป็นการไปไหว้อะไรอย่างนี้ป่ะ
ใช่แบบไหว้แบบเขาจะมีวันอยู่แบบถ้าคนจีนก็คือแบบเหมือนบรรพบุรุษแบบลงมา
อืม
อะไรสักอย่างหนึ่งนะพี่ก็ไม่มั่นใจเลย เป็นคนที่ถือหลายศาสนามากผมมีทั้ง พ่อผมฝั่งพ่อผมเป็นคริสต์จีนใช่ป่ะ
ครับ
ฝั่งแม่ผมเป็นพุทธจีน
เออ
ก็นั่นแหละก็ได้ทุกศาสนา อันไหน
นี่
ใช่ คุณเจ้า
แต่พุทธจีนกับพุทธไทยก็คล้ายๆกันนะ
ไม่คล้ายเลย
เหรอ
ใช่มันจะเป็น ผมไม่แน่
พวกศาสนาอะไรพิธีอะไรใช่ไหม
เลยนะ
พวกพิธีอะไรมันไม่เหมือนใช่ไหม
ไม่เหมือนเลยของพุทธจีนเนี่ยแต่ตอนเด็กจะได้ยินแบบ เขาสวดเป็นสายประคำอะแล้วเขาก็เป็น เหมือน
อืมอืม
พ่อแม่กวนอิมอะไรสักอย่างนี้
อ่า นึกภาพออก
อืม
มันในหนัง
ใช่ แล้วชอบเอาของอาม่ามาตัดแบบเป็นเด็กดื้อมากนะ คนเนี่ย
โอ้โห แย่ตั้งแต่เด็ก
แล้วมันเด้งเหมือนลูกแก้วไงไอ้สายประคำ
โอ้โห สวัสดีดิ
ขอโทษนะแม่ แล้วพี่ก็ตัวตีเหรอมากเลยสมัยก่อนตอนเด็ก
เนี่ยครับพ่อโดเมีย
เออพ่อดูนี่เหรอ พ่อดูมีอีกคน
เฮ้ย เออแต่ตอนเด็กชอบทำอะไรแบบ ชอบทำอะไร
ผมอยู่กับไอ้ตาต้าแล้วแม่งโอ้โหบรรลัยจริง
เฮ้ยเราจะพูดคำนั้นไม่ได้ เราพูดคำนั้นไม่ได้
ไม่ใช่ว่าคนอื่นเขาจะแบบอาจจะ บันแบบปวดหัวซะหน่อยถ้าผมอยู่
เออ
เอ้ยแต่มันมากสนุกมากผมพี่ชอบอยู่อะโคตรชอบอยู่กับน้อง
เลิศ
เออแม่งมันจัดเลย มันตลกมากทุกคนคือผมขำทั้งวันนะไม่ว่าผมจะทำงานเลยนะ ไม่ต้องมีอะไรให้ขำเลย
ยิ่งอยู่ด้วยกันยิ่งซุปเปอร์ซุย
คือว่าซุย ซุยนี่คือจริงๆเราพูดจนติดปากเลยมันเป็นตั้งแต่แบบเด็กมัธยมซุยเหมือนมั่วไปเหมือนมีแฟนคลับ
ใช่ feel แบบ พูดไปเรื่อย
เออพูดไปเรื่อยแบบซุยแบบมั่ว
อืม
แบบมั่วแบบมั่วจังเลยเนี่ย
อะไรอย่างนั้น
ทำอะไร
อุ้ยพี่ผมจะแบตหมดอ่ะ
อาจจะแบตหมดแล้วเหรอ
ใช่
งั้นเราลาผู้ชมก่อนไหม
ได้นะ
ได้ดีใจมากดีใจที่ได้มาไลฟ์ด้วยคิดถึงจะจัดเลย
จริงคิดถึงว่ะ
กี่วันแล้วเนี่ย
สับวัน ฮะ เราเพิ่งเจอกันไปเมื่อวานปะ
เมื่อวานเนี่ยมันนานยังไงมันเหมือนนานเลย
เออถอยมันไม่ได้ปะ
ได้คิดถึงมากคิดถึงทุกคนแล้วก็คิดถึงน้องเลยครับ
จริงครับคิดถึงพี่เหมือนกันครับคิดถึงทุกคนเหมือนกันฮะ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ครับ
เจอกันนะขอบคุณมากเดี๋ยวเราจะมา Live เรื่อยๆนะขอบคุณทุกคนที่แบบไปทั้งเมื่อวานแล้วก็อยู่ที่บ้านนะอย่าลืมดูแลตัวเองด้วยนะช่วงนี้แบบ หนักมากๆนะครับประเทศไทยเรานะ
จริงมี ยังมีแบบพวกไข้หวัดระบาดอีกมีไข้หวัดใหญ่ช่วงนี้ระวังตัวกันด้วยนะครับผม
รักทุกคนมากๆครับ
รักนะครับ ไปพี่ชัยไว้เจอกันครับ
ครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
เจอกันน้อง
เจอกันจ้า